ฟ้อนพี่น้องฟ้อนมา โอ้ยเด้ชายฟ้าห้องใดกับไฟเวียงจันทน์ ฟ้าห้องใดกับไฟเวียงจันทน์
สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง เมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอนางรองนะคะพี่น้อง บ้านโคกตะโกนะคะ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ได้ยินว่าเพิ่นขายบัตรล่วงหน้า 20,000 บัตร บัตรแข็งพี่น้อง 20,000 บัตรนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อๆ แม่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง 20,000 บัตรแข็งพี่น้อง ถือว่าบ่ธรรมดา บอกเลยว่าแน่นเอียด ถ้าแม่นปลากระป๋องกับรุ่นชนิดเบียดกันอยู่พุ้นละเนาะพี่น้อง 20,000 บัตร ขายจั่งใดกระดอกกระเดือเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย สุดยอดอีหลีเนาะ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นความสามารถของทางผู้จัดก็แล้วกันนะคะ และแน่นอนที่สุดเมื่อคืนนี้หล่าน้อยทำการแสดงแบบเต็มแม็กซ์อีหลีพี่น้อง เต็มที่นะคะ บ่ว่าจะเวทีใดนะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งใส่เต็มพลังอยู่แล้วนะคะ เบิ่งแนวทางการเอิ้น การเว้า การจากับพ่อๆ แม่ๆ หน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะ แอดเพนเองมีภาพให้เบิ่งนะคะพี่น้อง โอ้ สุดยอดนะคะพี่น้อง ตรงนี้ต้องบอกว่าความสามารถของอีหล่าน้อยนับมื้อนับเว็นสิเก่งขึ้นซุมื้อนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เป็นสาวเต็มตัวแล้วเด้ แม่นบ่ล่ะ คำว่าเป็นสาวนี่ก็คือสุ้มเสียงก็มาเต็มนะคะ บ่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าสวย ยิ่งโตยิ่งสวย คือเพิ่นว่านั่นล่ะ แต่กี้เอิ้นแต่แบ้น้อย แบ้น้อย ลิงน้อย ลิงน้อยนะคะ ตอนนี้บ่แม่นธรรมดาแล้วเด้อพี่น้อง อย่างน้อยๆ อีหล่าน้อยก็พัฒนาเจ้าของนะคะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของหน้าตา เอิ้นว่าเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ให้บอกว่าสมกับที่รอคอยนะคะ เรื่องราวของอีหล่าน้อยนะคะ บ่ว่าจะเป็นหน้าเวที บ่ว่าจะเป็นทุกครั้งที่อีหล่าน้อยไปถึงเวทีนะคะ ไปถึงหน้างานเนาะ พ่อๆ แม่ๆ FC ก็ไปให้การต้อนรับเหมือนเดิมนะคะ บ่ว่าจะเป็นอยู่ตำบลแห่งหนใดนะคะ และแน่นอนที่สุดเมื่อคืนนี้ทำการแสดงบอกว่าเต็มรูปแบบ มีตั้งแต่ความชื่นมื่นนะคะพี่น้อง สู่ผู้สู่คนก็ล้วนแล้วแต่มีความสุขด้วยกันทั้งนั้นนะคะ และที่สำคัญก็คือบอสโจนะคะพี่น้อง เพิ่นได้โพสต์ว่าเพิ่นได้ร่วมทำบุญไปอีก 20,000 คะแนนนะคะ บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของการที่บอสโจยินดีที่จะทำบุญร่วมกับเจ้าภาพนะคะพี่น้อง ร่วมกับ เห็นว่าจะให้กับฝ่ายกู้ภัยว่าซั่นนะคะพี่น้อง โอ้ย บอกเลยว่านี่แหล้วพี่น้อง เฮาเข้าไปชื่นชมยินดี บ่ว่าจะเป็นหน้างานใดๆนะคะ เฮาเข้าไป เฮาก็ได้ความสุขกลับมาแล้วบ่พอ ได้บุญได้กุศลอีกพร้อมเด้พี่น้องนะคะ เนาะ หาลางคนก็ถามว่า ห้วย บอสโจ บ่แม่นลาวรวยพอแฮงแล้วติ บ่แม่นลาวเป็นพันล้านแล้วติ เพราะว่าเด้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง บอสโจลาวบ่ได้มาเว้าสู่เฮาฟังดอกพี่น้อง เอาง่ายๆ เบิ่งที่อีหล่าน้อยเฮานะคะพี่น้อง อีหล่าน้อยคือศิลปินที่บอสโจเพิ่นปลุกปั้น และเป็นศิลปินที่บอกเลยว่าเพิ่นบอกว่าฟ้าประทานมาให้นะคะ อันนี้บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองบ่เห็นได้ประทานมาให้ลาว ในฐานะว่าอดีตลาวเคยล้มลุกคลุกคลาน ลาวเองเป็นผู้ดูแลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มาตั้งแต่ให้บอกว่าร่วม 10 ปีแล้วที่รับช่วงต่อจากพ่อนะคะ ซึ่งก็บอกว่าตอนที่ลาวมานั่น อันใดอันใดก็แทบสิบ่เหลือแล้วนะคะพี่น้อง ก็ได้แต่ว่ามาหาสร้างเอาใหม่ประมาณนั้นนะคะ และที่บอกว่าอีหล่าน้อยคือฟ้าประทานมาให้นั่นก็คือ พอแต่อีหล่าน้อยเข้ามาปุ๊บนะคะพี่น้อง พ่อๆแม่ๆ FC ก็ให้การต้อนรับขับสู้ เฮ็ดให้อีหล่าน้อยมีชื่อมีเสียง เฮ็ดให้บอสโจสามารถที่จะดันอีหล่าน้อยนะคะ ด้วยความตั้งใจจริงของลาวนะคะ แล้วอีหล่าน้อยเองก็เป็นผู้ที่มีของในตัวนะคะพี่น้อง เป็นผู้ที่มีความสามารถที่ประกอบสอดรับกันนะคะพี่น้อง กับพ่อโจหรือว่าบอสโจ จนเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็รับเป็นลูกบุญธรรมเลยเด้พี่น้อง ทั้งๆที่บ่ทันได้คิดว่าจะดังเด้ แต่ก็ถือว่าพอมีการตอบรับปุ๊บ บอสโจเพิ่นก็เฮ็ดการบ้านเลย เพิ่นว่าบ่ได้หลับได้นอนนะคะพี่น้อง ต้องยกให้เครดิตตรงนี้ ต้องยกให้พ่อผู้ปั้นนำนะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเพิ่นเป็น สมกับเพิ่นเป็นพ่อลูกคู่บุญเนาะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เล่าขานกันบอกว่าเป็นเวลา 3 ฤดูกาลนะคะ อีหล่าน้อยเข้ามาอยู่กับพ่อกะตีเป็นเวลา 2 ปีเต็มแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องราวที่หลายผู้หลายคนปฏิเสธบ่ได้ว่าอีหล่าน้อยกับพ่อคือเพิ่นเกิดมาเพื่อคู่กันนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วกะเฮ็ดให้พ่อก้าวหน้าก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้น บ่ว่าจะเป็นอยู่ๆกะพ่อบอกว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมาจ้างวงหนึ่ง บ่พอที่จะให้เพิ่น เพราะว่าสามารถรับได้แค่มื้อละครั้ง ให้บอกว่างานละงานหนึ่งก็คือได้แค่มื้อหนึ่งต่องาน แม่นบ่ล่ะพี่น้อง มีวงเดียวเด้ ไปๆมาเพิ่นก็เลยเปิดวงสองเห็นบ่คะก็ได้มีสาวน้อยลำเพลินโชว์ คิดเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะคะพี่น้องก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องราวของพ่อลูกคู่นี้เพิ่นสามารถที่จะนำพาองค์กรย่างมาได้จนถึงซุมื้อและพร้อมกันนี้คือเปิดวงสอง วงสองก็บอกว่าบ่ต่ำกว่า200 300ชีวิต นะคะ ซึ่งอยู่กับวงหนึ่งนี่ก็บ่ต่ำกว่า300ชีวิตอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าพ่อๆแม่ๆ FC บ่ว่าจะเป็นการซื้อบัตรจองตั๋วบ่ว่าจะเป็นซื้อกลุ่มปิดบ่หรือว่าเป็นการสนับสนุนหลายๆด้านนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าของการ ที่บอสโจเพิ่นได้โปรโมทไปบ่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะหลายๆแนวนะคะที่จะเฮ็ดให้เพิ่นได้มาได้เม็ดเงินขึ้นมาเพื่อที่จะมาส่งเสริมสนับสนุนวงนะคะพี่น้อง นั่นก็หมายความว่าพ่อๆแม่ๆ FC ได้มีโอกาสได้ทำบุญ นะคะได้สร้างกุศล ได้ซอยให้คนที่ เขารอคอยเรื่องราวของเขามีการมีงานทำแม่นบ่ล่ะพี่น้องเป็นการซอยเหลืออีกหลายชีวิตเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการอนุโมทนาร่วมกันนะคะนี่เพราะว่าบอสโจเพิ่นสิได้นำปัจจัยส่วนที่เป็นของส่วนตัวเพิ่นนะคะอยู่ในนั้นก็ต้องเป็นของพ่อๆแม่ๆ FC ที่เพิ่นได้ร่วมสนับสนุนบอสโจมานะคะนี่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นการร่วมกันทำบุญนะคะบ่ว่าจะเป็นเอิ้นว่าเป็นเรื่องราวของครอบครัวใหญ่นะคะบ่ว่าจะมาจากทางใดแน่หรือแม้แต่ส่งกำลังใจให้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ซอยผลักดันเด้พี่น้อง ซอยเบิ่ง ช่อง YouTube โน่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับอีหลาน้อยหรือแม้แต่เบิ่งช่องหลักนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการซอยเหลือซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเอ้าตามนั้นท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆท่านใดที่บ่ท่านใด กดติดตามฝากกดติดตามนำแน่นะคะหากว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณในความกรุณาของสุคนสุท่านขอบคุณสำหรับบอสโจกับวิลาน้อยที่ฝากช่องกับแอดเพียนเชิญติดตามรับชมนะคะเฮงๆปังๆค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพจแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ